สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ต้อม MDS Areemit Mazda ครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับรถครอบครัว1คันนะครับ สมคำรอคอยจริงๆ กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่จับจ้องมองอยู่นะครับ New Mazda CX-8 ครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วครับว่าความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับของแต่ละรุ่น แล้วเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ New Mazda CX-8 เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แน่นอนครับ การออกแบบของเขาครับ New Mazda CX-8 ก็คือ Kodo Design Soul of Motion นะครับภายใต้คอนเซปต์หรือแนวความคิด Less is More มาพร้อมกับสีนี้ครับ สี Platinum Quartz ครับ โอ้โห เป็นสีที่สะท้อนความงดงามมากจริง ๆ นะครับสำหรับสีทองที่เราชอบเรียกกัน กระจังหน้าก็มาแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ 3 มิติครับ มองเห็นแล้วสวยงามมากๆนะครับ เวลาขับผ่านไปผ่านมาทำให้รถของเราดูแล้ว เป็นภาพลับเฉพาะตัวสำหรับลูกค้าที่สนใจ New Mazda CX-8 นะครับ รวมถึงระบบไฟหน้าของเรานะครับ ก็ยังคงเดิมนะครับในเรื่องของระบบปรับองศาการเลี้ยวของการหมุนของตัวรถนั่นเองนะครับก็คือ Adaptive Front Light System นะครับมาพร้อมระบบไฟสูงต่ำเองอัตโนมัตินะครับ ต่อมาครับ โอ้โห ผมถือมาแล้วครับเนี่ยทำไงดีเปิดรถไม่ได้ ใช้มือไม่ได้ เรามีระบบนี้ครับ hand free ครับ ดูนะครับนี่เป็นไงครับ รถของเราเปิดได้เห็นไหมฮะเพิ่มความสะดวกสบายในการที่เราจะยกสินค้าหรือของวางในตัวรถนะครับ หลังจากนั้นเราก็สักหน่อย hand free ของเราเห็นไหมครับว่าง่ายมากนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับรถครอบครัวนะครับสำหรับลูกค้า New Mazda CX-8 เอาละครับ เรามาต่อกันภายในนะครับ เปิดประตูเข้ามาปั๊บ โอ้โหนะฮะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ หน้าจอวัดมาตรความเร็วเนี่ยฮะมองเห็นได้ชัดมากนะครับ เป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับ ดูแล้วสะอาดตานะครับขยับมานิดนึง โอ้โห ขาไม่ได้ครับ Bose ครับ เครื่องเสียง Bose ครับ คุณมีเครื่องเสียง Bose นี่คุณจะเปรียบเสมือนวงโอเปร่ามาร้องให้กับคุณฟังในรถเลยนะฮะ สุนทรีมากๆนะครับเนี่ยเครื่องเสียง Bose เราก็มีให้แน่นอนครับโอ้ยขยับมานิดนึงนะครับ เพิ่มเติมครับ Wireless Charger ครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จได้เลยนะครับ เป็นแบบ Wireless Charger นะครับรูปครับขาดไม่ได้ มีซันรูฟแบบไฟฟ้าด้วย นี่ฮะซันรูฟโอ้ สวยงามมากเลยครับ เหมาะสมสำหรับรถครอบครัว หน้าจอก็ยังคง 8 นิ้วเหมือนเดิมครับ นี่คือภายในของเราครับเอาละครับ เรามาดูในตำแหน่งของ ผู้โดยสารบ้างนะฮะแถว2เนี่ยเบาะเนี่ยนั่งนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมเขินมีคนแอบมองผมอยู่ นี่ มีนี่ด้วย เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ ซันเชดนะฮะเอาไว้บังกระจกนะครับ เพิ่มความเป็นส่วนตัวบางคนอาจจะแต่งหน้าทานข้าวเนาะเพราะว่าเป็นรถครอบครัวแล้วก็ไม่อยากให้ใครมองนะครับ ในกรณีที่อาจจะติดไฟแดงว่านไปนะครับ ดูครับพื้นที่เป็นไงครับ แอร์ไปแล้วสบายเลย มีที่วางแก้วน้ำมี ช่องเสียบสาย USB ในกรณีเอาแบบมาชาร์จโทรศัพท์เล่นเกมนะครับ เล่น iPad ต่างๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็โล่งนะครับ โล่งทำให้แบบ เด็กๆของเราน่ะ หลานๆของเรานะสามารถเดินได้นะครับเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่นะขับรถอยู่นะครับแล้วยิ่งคุณพ่อคุณแม่ที่ขับรถ CX-8 ของเราคันนี้นะครับที่ไปส่งลูกนะฮะไปโรงเรียนนะครับลูกของเรานั่งตรงนี้ได้นะครับยังมีความรู้สึกที่อบอุ่นนะฮะได้สัมผัสมือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีนี่ครับที่วางแขน โอ้โห สบายเลยเป็นยังไงบ้างครับ เจ้าตัว New Mazda CX-8 สำหรับลูกค้าที่รอคอยผมมองว่าออปชันแบบนี้คุ้มมากครับสำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวเจ้า New Mazda CX-8 นะครับสำหรับรถ 6 ที่นั่งรถครอบครัวของเรานั่นเองนะครับแน่นอนครับความสวยงามมีอยู่แล้วความปลอดภัยมีอยู่แล้วมาพร้อมแคมเปญสุดพิเศษครับดอกเบี้ย 1.99% นะครับรวมถึงเรื่องของรับประกันนะครับคุณภาพของตัวรถนะครับแล้วก็รวมถึง Mazda Care นะครับ 5 ปีนะครับแพ็กเกจบำรุงรักษาการเช็คระยะให้กับรถนี้เลยครับ New Mazda CX-8 และอย่าลืมนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับต้องเน้นที่ อารีมิตร มาสด้านะครับบริการเป็นเลิศมั่นใจกับ อารีมิตร มาสด้าครับสำหรับวันนี้ผมต้อมอารีมิตร มาสด้าขอลาก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ